เส้นวาสนาเป็นเส้น ซึ่งผู้ที่แรกทำการศึกษา จะทำการศึกษาได้ยากกว่า3เส้นที่กล่าวมา นี้เป็นทั้งนั้นเพราะว่าเส้นวาสนาเนี่ยเป็นเส้นที่จะเกิดขึ้นได้หลายๆแห่ง ส่วนเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจนั้นย่อมจะมีที่เกิดในแห่งเดียวกันหรือไม่ก็ย้ายไปที่เกิดที่แห่งอื่น ในบทเรียนหมายถึงภาพซึ่งกล่าวด้วยเส้นหลักต่างๆที่รวมไว้27เส้น ได้เขียนเส้นวาสนาไว้เพียงเส้นเดียวแต่คือเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นที่ราบลำบากหรือกลางฝ่ามือ และเส้นวาสนานี้ปลายของเส้นพุ่งไปอยู่ที่เส้นหัวใจตรงกับเนินร้อนรนเท่านั้น อันความจริงแล้วเส้นวาสนาย่อมจะเกิดขึ้นได้หลายๆแห่ง หรือพูดว่าเส้นวาสนานี้จะเกิดขึ้นได้ทุกๆแห่งเต็มฝ่ามือทีเดียวว่าก็ได้ ถ้าไม่อธิบายเรื่องที่เกี่ยวกับเส้นวาสนาให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วผู้ ซึ่งทำการศึกษาใหม่ๆย่อมงงอยู่เสมอ และย่อมจะไม่สามารถวินิจฉัยว่าเส้นที่เห็นอยู่นั้นเป็นเส้นวาสนาหรือเป็นเส้นอะไรกันแน่ ในหนังสือวิชาการอ่านโค้ดวิทยุแห่งจักรวาลปฐมกคือ เล่มที่1การอ่านวิทยุแห่งจักรวาลนั้นได้เพียงอธิบายฟ่างๆไว้ว่า เส้นวาสนานั้นเกิดขึ้นได้หลายๆแห่ง ที่จะสังเกตได้ว่า แต่จะสังเกตได้ว่า เส้นวาสนานั้นจะเกิดขึ้นจากที่ใดก็ตาม จะต้องส่งปลายไปหาเนินร้อนรนทั้งสิ้น เส้นนั้นๆจึงจะเรียกว่าเส้นวาสนา อันนี้เป็นหลักใหญ่ซึ่งผู้ศึกษาจะต้องจดจำไว้อย่างเด็ดขาด จะปล่อยให้ลืมเสียไม่ได้ โดยส่วนใหญ่แล้วเส้นวาสนาจะเกิดขึ้นจากที่ใดก็ตาม เส้นวาสนานั้นๆจะต้องส่งปลายไปหาเนินร้อนรนแทบทั้งสิ้น เส้นวาสนามิได้ส่งปลายไปของมันไปหาเนินร้อนรนแต่ ที่มีอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ลักษณะนี้จะพบได้เห็น เป็นส่วนน้อย มีอยู่บ้างเพียง1 ใน 100เท่านั้น เส้นวาสนานี้ไม่ได้ส่งปลายขึ้นไปหาเนินร้อนรน คือเส้นวาสนาซึ่งส่งปลายขึ้นไปหาช่องผิดหวัง หรือส่งปลายไปหาเนินอารมณ์ วงเล็บเส้นวาสนาผิดหวังหรือเส้นวาสนาเป็นอารมณ์ นอกจากที่ว่ามานี้แล้วเส้นวาสนาอาจจะเกิดขึ้นได้ลอยๆก็ได้ หรือไม่ก็เกิดจากขึ้นจากเส้น อะไรและไปจบกับเส้นอะไรเลย เส้นวาสนาซึ่งขึ้นมาลอยๆนี้จะขึ้นไปอยู่บนที่ราบลำบากก็ได้ ขึ้นไปอยู่ ขึ้นอยู่ระหว่างเส้นสมองกับเส้นหัวใจก็ได้ ขึ้นอยู่บนเนินร้อนรนก็ได้ และขึ้นอยู่ที่ช่อง ผิดหวังก็ได้เหมือนกัน การที่เส้นวาสนาเกิดขึ้นลอยๆ ณ ที่ใดที่หนึ่งดังกล่าวมาแล้ว ย่อมแสดงว่าเส้นวาสนาของผู้นั้น มีความหมายไปตามความหมายของเนินและที่ราบนั้นๆ เช่นเส้นวาสนาเกิดขึ้นลอยๆบนที่ราบลำบาก ก็แสดงว่าเจ้าของมือนั้นได้รับความ ลำบากได้ความยากลำบากในทุก สิ่งทุกอย่างโดยไม่มีเหตุผล เส้นวาสนาเกิดขึ้นลอยๆในเนินร้อนรนแสดงว่าเจ้าของมือได้รับความร้อนรน ใน ตรงนี้คือมันมาอ่านไม่ได้คือมันติด อย่างไม่ ร้อนรน ความกังวลกระวายใจเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งโดยไม่มีเหตุผลเหมือนกัน หรือเรื่องอะไรๆเจ้าของมือนั้นได้รับความร้อนใจไปสิ้น เส้นวาสนาเกิดขึ้นลอยๆที่ช่องผิดหวัง เจ้าของมือได้รับความผิดหวังในเรื่องบางสิ่งบางอย่างจนหาเหตุผลไม่ได้เช่นเดียวกัน เส้นวาสนา ซึ่งเกิดขึ้นลอยๆที่อยู่ต่ำกว่าเส้นหัวใจลงไป จะอนุมานว่าเป็นเส้น วาสนาก็ได้ ปลายของเส้นนั้นๆจะต้องชี้มายังเนินร้อนรนทุกๆเส้น ถ้าเส้นที่เกิดต่ำลงมากว่าเส้นหัวใจชี้ไปทางเนินอื่นๆ เช่นชี้ไปทางเนินสำคัญ ก็จะกลายเป็นเส้นสำคัญไป หรือถ้าปลายของเส้นนั้นชี้ไปทางเนินเรื่องคู่ เส้นนั้นก็จะกลายเป็นเส้นอื่น ไปตามความหมายของเนินตามรูปร่าง ของ เส้น ถ้าเส้นนั้นๆเกิดขึ้นที่เนินชาน เส้นนั้นจะต้องเป็นเส้นที่เกี่ยวด้วยความรอบรู้ หรือเส้นนั้น หรือเส้นใดเส้นหนึ่งนั้นเกิดต่ำกว่าเส้นสมองลงมา แล้วชี้ไปยังเนินเรื่องคู่ เส้นนั้น ก็จะกลายเป็นเส้นโลกหรือเส้นวาสนาร้อนใจไป ถ้าเส้นหนึ่งเส้นใด เกิดขึ้นบนตอนบนของเส้นหัวใจลอยๆ เช่นมีเส้นเกิดขึ้นลอยๆบนเนินอารมณ์ เช่นเนินอารมณ์คือเนินที่อยู่ภายใต้นิ้วชี้ เส้นนั้นกลายเป็นเส้นอารมณ์ไป ถ้าเส้นไหนๆเกิดขึ้นที่ช่องหมดเปลือง ช่องหมดเปลืองคือช่องที่อยู่ระหว่างนิ้วชี้นิ้วกลาง เส้นนั้นจะกลายเป็นเส้นเกียรติยศหรือกลายเป็นท่อนปลายของเส้นหัวใจไป ถ้าเส้นไหนเกิดขึ้นลอยๆในเส้นสำคัญเส้นนั้นคือเส้นเนิน เส้นเนินลอยๆในเนินสำคัญเส้น คือเนินสำคัญคือเนินที่อยู่ภายใต้นิ้วกลางเส้นนั้นก็จะกลายเป็นเส้นสำคัญไปถ้าเส้นไหนเกิดขึ้นลอยๆในห้องไหนเส้นนั้นก็ จะเกิด บนขึ้นบนช่องเสียหายที่เกิดขึ้นระหว่างนิ้วนาง กับนิ้วก้อยเส้นความหมายของ ความเสียหายก็เกิดขึ้นลอยๆบน เส้นเรื่องเนินเรื่องคู่ ถ้า ก็เป็นความหมายของความเสียหายไปถ้าเส้นไหนเกิดขึ้นลอยๆบนเส้นเรื่องคู่ เนินเรื่องคู่ คือเนินที่อยู่ ภายใต้ นิ้วก้อยเส้นนั้นๆก็จะมีความหมายไป เป็นอย่างอื่นเนินเรื่องคู่นี้เป็นเนินรวมความหมายไว้หลายสิ่งหลายอย่างคือความหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ถ้าเส้นนั้นๆสัมพันธ์กับ เส้นเรื่องคู่เส้นนั้นจะไม่สัมพันธ์กับเรื่องคู่เส้นนั้นๆจะมีความหมายไปอย่างอื่นก็ได้เช่นความหมาย ไปถึงความรอบรู้ความชำนาญในวิชาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะเป็นการค้าขายความรอบรู้เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์การพูดการเขียนการประชาสัมพันธ์ด้วยธุรกิจติดต่อต่างๆหรืออาจจะเป็นเพียงเครื่องหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเป็นเรื่องราวด้วยญาติพี่น้องก็ได้เพราะเนินนี้เป็นเนินที่รวมความหมายต่างๆรวมเขาไว้ด้วยกันผู้ที่จะทำการศึกษาต่อเส้น ซึ่งผู้ที่จะต้องทำการศึกษาต่อไปเส้นต่างๆดังที่กล่าวมาจะไม่ใช่ว่ารวมอยู่ในเส้นเดียวกันหาไม่ได้ตามความจริงตำแหน่งที่เกิดของเส้นต่างๆบนเนิน นี้หากเอียงไปทางใดหรือมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรเมื่อทำการศึกษาเป็นจนเชี่ยวชาญแล้วสามารถแยกออกจากกันเป็นเรื่องๆโดยไม่ปะปนกัน แต่จะพักการอธิบายไว้แค่นี้ก่อน ได้ใบเกี่ยวกับเส้น วาสนาที่มิได้พุ่งปลายไปหาเนินร้อนรน กับเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นลอยๆพอเข้าใจหรือเป็นที่พอเข้าใจของนักศึกษาใหม่ๆบ้างแล้วจะอธิบายถึงเรื่องด้วยเส้นวาสนาที่พุ่งปลายมันไปหาเนินอารมณ์อีกเส้นวาสนาเส้นนี้มีอยู่มากหรือมีอยู่เกือบๆทุกๆมือคือเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นจากตอนต้นของเส้นชีวิตเส้นวาสนานี้จะเกิดขึ้นระหว่างอายุ1ถึง อายุ20ปีอย่างมากเมื่อเราทำการวัดเส้นชีวิตแล้วเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตนี้เส้นวาสนาเส้นนี้จะพุ่งเข้าไปหาเนินอารมณ์ตามหลักวิชา ว่าด้วยเส้นวาสนาเป็นลมวาสนาเป็นลมหมายถึงเจ้าของมือนั้นจะต้องครุ่นคิดอยู่เสมอในเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งสัมพันธ์กับเส้นวาสนานั้นเส้นวาสนานั้นไม่สัมพันธ์กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ ก็หมายถึงว่ามีความทะเยอทะยานมักใหญ่ใฝ่สูงซึ่งย่อมมีอยู่ประจำตัวของคนทุกๆคนเช่นคนเช่นอยากร่ำอยากรวยอยากมีบ้านมีช่องที่ดินเป็นหลักเป็นฐานอยากเป็นใหญ่เป็นโตเป็นต้นคนที่ไม่มีเส้นวาสนาเป็นอารมณ์นี้เคยพบอยู่ บ้าง เหมือนกันคนชนิดนี้มักจะเป็นคนเรื่อยๆเฉยๆไม่กระตือรือร้นในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ในเส้นลายมือนั้นถ้ามีเส้นบุญอื่นบอกว่าดีคนชนิดนี้ก็จะดีแต่ก็จะดีไม่ได้เนื่องจากเป็นคนไม่มีความทะเยอทะยานปนอยู่ถ้าเส้นอื่นๆไม่ดีชีวิต ถ้าเส้นอื่นไม่ดีแล้วชีวิตมักจะอับเฉาพอสม เอามากทีเดียว เส้นวาสนาเป็นอารมณ์นี้ย่อมมีความหมายหลายอย่างเหมือนกันคือ เส้นนี้สั้นเกินไปความทะเยอทะยานมักจะมีน้อยไม่พอดีถ้าเส้นวาสนาเป็นอารมณ์นี้ยาวเกินไปเส้นนั้นๆก็จะเป็นโทษเสียเหมือนกันคือเส้นวาสนาเป็นอารมณ์ที่ยาวเกินไปหมายถึงความทะเยอทะยานที่เกินไปหรืออยากจะได้อยากจะเอาไปทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายสิ่งที่ทะเยอทะยานนั้นจะต้องล้มเหลวไปหมดทั้งสิ้นอย่างที่โบราณที่เรียกว่าชอบจับปลาสองมือหรือคนที่ชอบหิ้วหอบของพลุงพลังมากเกินไป ของเหล่านั้นมีหวังจะตกเรี่ยราดไปเสียตลอดทาง เส้นวาสนาเป็นอารมณ์ที่ดีให้ และให้ประโยชน์พอเหมาะสมเส้นวาสนาเส้นนี้จะต้องขึ้นมาถึงกึ่งกลางของเนินอารมณ์ดีจะเป็นคนที่มีความ จะเป็นคนที่กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งพอเหมาะพอสมพอกำลังของตัวเองว่ากระทำได้ไม่ทะเยอทะยานเกินไปหรือไม่กระทำกิจการหลายอย่างหลายชนิดพร้อมๆกันซึ่งกระทำกิจ ซึ่ง ซึ่งกระทำให้กิจการนั้นเสียหายได้ นี่ว่าด้วยการพิจารณาเส้นวาสนาเป็นอารมณ์ที่ดีหรือไม่ดีการพิจารณาที่จะพยากรณ์ชะตากรรมชีวิตผู้ใดว่าจะดีหรือไม่ดีเพียงเราจะดูเส้นใดเส้นหนึ่งและพยากรณ์ไปนั้นไม่ได้จำเป็นจะต้องตรวจดูทุกๆเส้นให้เรียบร้อยเสียก่อนจึงจะตัดสินใจลงไปได้ว่าดีหรือไม่ดีเพียงใดเหมือนเรา ตรวจดูรถยนต์คันหนึ่งซึ่งเราจะตรวจดูรถยนต์คันนี้เครื่อง ดีแล้วแล้วจะมาอิ่มอกอิ่มใจว่ารถคันนี้จะวิ่งไปดีนั้นไม่ได้เราจะต้องดูไปถึงล้อดูว่ายางดีหรือเปล่า แล้วก็ดูถึงว่าเครื่องดีแล้วยางแบนเราก็จะหวังว่ารถ นั้นจะแว่งไปให้ดีนั้นย่อมผิดหวังแน่นอนชีวิตคนเราก็เหมือนกับรถยนต์คันหนึ่งเหมือนกันถ้าไม่ดีเสียงดังอย่างหนึ่งก็จะหมดหวังดำเนินชีวิตไปได้ด้วยสะดวกหรือจะไปได้ก็ตุกตักเต็มทีเช่นเครื่องยนต์อะไรอะไรก็ดี หมดน้ำมันไม่ดีอย่างเดียวก็พาเสียอะไรอะไรดีหมดคนเมาคนขับเมาเสียอย่างเดียวก็มีหวังไปไม่รอดเพราะฉะนั้น นักพยากรณ์ที่ดี จำเป็นจะต้องตรวจดูทุกๆเส้นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนลายมือนั้นให้เรียบร้อยเสียก่อนจึงพยากรณ์ออกไปการพยากรณ์นั้นจึงจะไม่ผิดพลาดหรือผิดพลาดก็แต่เพียงเล็กน้อย เรื่องกล่าวด้วยเส้นวาสนานี้ในตำราเดิมๆไม่ว่า ของใครๆเท่าที่ มีอยู่ทั้งโลกนั้นนอกจากรู้จักแต่เส้น ใดเป็นเส้นวาสนาแล้วเรื่องเกี่ยวกับความเป็นไปของเส้นวาสนานี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดมานมนานนัก หนาทีเดียวกระทั่งผู้ที่เข้ามาศึกษาภายหลังพลอยเข้าใจผิดไปด้วย ทั้งหมด และสิ่งที่เข้าใจผิดนั้น คือเข้าใจว่าถ้ามีเส้นวาสนาแล้วดีจนกระทั่งพูดติดตรงจนติดปากกันทั้งเมืองแล้วคุณมีเส้นวาสนาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เพียงเห็นคนใดมีเส้นวาสนาแล้วก็ทักว่าดีทั้งสิ้นอันความจริงแล้วเส้นวาสนาทุกๆเส้น ที่เห็นบนลายมือนั้นเขาจะบอกว่าเส้นวาสนาเจ้าของมือนั้นจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เท่านั้นจึงขอเตือนผู้ที่ทำการศึกษาตำราเล่มนี้ให้เข้าใจเสียก่อน ว่าเราจะตัดสินใจว่าเส้นวาสนาที่เราเห็นนั้นมีความหมายว่าเพียงอย่างไรเราจะต้องศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเส้นวาสนา ในตำรานี้ให้เจนจบซะก่อนห้ามพูดเดาสุ่ม เป็นอันขาดเพราะเส้นวาสนาเท่าที่เห็นปรากฏอยู่นั้น พอจะบอกว่าได้เงินเดือนเลื่อนยศหรือจะปลูกบ้านปลูกช่องเป็นหลักฐานก็ได้จะต้องล้มละลายยากจนหมดตัวลงหรือจะเกิดเรื่องราวทุกข์ร้อนปานจะสุกไหม้ไปทั้งปัวหรือจะบอกถึงความวิปริต กลายเป็นบ้าไปก็ได้ หรือจะถึงขั้นตายโหงก็ได้เรื่องเส้นวาสนาจะต้องศึกษากันอย่างละเอียดก่อนแล้วจะพูด แล้วถึงค่อยจะพยากรณ์ผู้หนึ่งผู้หนึ่งไป อย่าได้กระทำตัวเองว่ารู้แต่ความจริงของตัวเองแต่ความจริงตัวเองนั้นเพียงได้อวดรู้เท่านั้น เหมือนกับคนที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษแต่ได้รู้ว่าตัวเองพูดไปได้เพียงคำว่า S A B and Go this am Bango Limited อะไรเทือกทำ อะไรเทือกนี้แล้วซึ่งผู้ที่เข้ามา เมื่อ พบผู้ที่รู้จริงเขาแล้วผลที่ได้คือเป็นที่ขบขันของผู้รู้ไปเท่านั้น ต่อไปนี้จะซักตัวอย่างเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นจากที่ต่างๆเอามาพอดูเป็นตัวอย่างเสียบ้าง ข้อนี้หนึ่งกอไก่เส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตก็ได้เส้นวาสนานี้เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตย่อมหมายถึงสิ่งที่เจ้าของมือไปกระทำกระสบกระทำด้วยตัวเองแต่เรื่องที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องอะไรก็ต้องดูที่ปลายของเส้นวาสนานั้นอีกต่อไป ขอ หนึ่งขอไข่เส้นวาสนานี้เกิดขึ้นจากเส้นสมองเส้นวาสนา นั้นเกิดมาจาก การที่เจ้าของมือนั้นคิดกระทำกิจการนั้นๆด้วยสมองของตัวเองเมื่อเจ้าของมือนั้นคิดกระทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วกิจการนั้นจะเกิดเรื่องราวอะไรต่อไปก็ต้องไปดูที่ปลายของเส้นวาสนานั้นอีกทีอีกต่อหนึ่งซึ่งจะบอกเรื่องราวต่างๆไว้ ทั้งสิ้น เส้นวาสนาเกิดสองเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากส้นมือเส้นวาสนานี้มีเรื่องราวพิสดารมากมายละอีกเหมือนกันแต่ส่วนประกอบที่จะเข้ามาเป็นเส้นวาสนานั้นสุดถ้าเส้นวาสนานี้ไปชนอยู่ที่เส้นสมองเจ้าของมืออาจจะติดตารางตลอดชีวิตก็ได้เพราะเส้นวาสนานี้เรียกว่าเส้นวาสนาผิดพลาดยั่งยืนถ้าเส้นวาสนานี้ไปชนอยู่ที่หัวใจเจ้าของมือจะต้องรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินและมีความสุขอย่างที่สุดเรียกว่าเส้นวาสนาเย็นใจถ้าเส้นวาสนานี้ไปถึงเนินร้อนรนเจ้าของมือจะนั้นจะต้องเกิดมามีแต่ความร้อนใจไม่มีสิ้นสุดความร้อนใจไม่สิ้นสุดนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งสอง ทางคือทั้งจนมากหรือมีเงินมากกว่าหนี้สินทรัพย์สินที่มีอยู่ก็ได้ ข้อ3กเส้นวาสนานี้เกิดขึ้นจากเนินต่างๆทางริมมือก็มีเช่นเส้นวาสนาอาจจะเกิดขึ้นมาจากเนินรวดเร็วก็ได้เส้นวาสนาที่เกิดมาจากรวดเร็วมีน้อยเส้นวาสนานี้อาจจะเกิดขึ้นมาจากเนินอ่อนโยนก็มีมากเส้นวาสนานี้อาจจะเกิดจากเนินวิปริตก็มีมากเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นจากเนินต่างๆนี้เส้นวาสนานั้นย่อมมีความหมายไปตามชื่อของเนินเช่นเส้นวาสนาเกิดจากเนินรวดเร็วการเงินที่จะได้มานั้นประกอบด้วยเรื่องราวของการตัดสินใจอย่างรวดเร็วเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นจากเนินอ่อนโยนการเงินที่ได้มานั้นเกิดขึ้นเกิด ค่อยๆเกิดขึ้นหรือการเงินหรือเป็นการเงินที่ได้อย่างใจเย็นใจถ้าเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเนินวิปริตการเงินนั้นจะได้มาอย่างผิดแปลกหรือตุ้มตามได้มากเลยทีเดียวหรือคิดอะไรว่าคิดว่าจะไม่ได้มากกับได้มากเป็นต้นส่วนการเงินที่ได้มานั้นจะเป็นยังไงก็ให้ดูต่อไป ก็ให้ดูที่ปลายของเส้นวาสนานั้นอีกต่อหนึ่งถ้าปลายเส้นวาสนาไปชนอยู่เส้นสมองได้มากพักเดียวแต่ก็หมดถ้าปลายของเส้นวาสนานั้นเป็นเส้นหัวใจการเงินที่ได้มานั้น ไม่หมดง่ายๆหรือจะต้องเอาไปทำทุน เอาไปต่อทุนกระทำกิจการต่างๆให้เจริญรุ่งเรือง ได้อีกต่อไป ข้อที่3กเส้นวาสนาเกิดขึ้นลอยๆในเนินร้อนรนเส้นวาสนานี้ไม่ค่อยนี้มีความหมายไปถึงการเงินแต่จะเป็นเครื่องหมายของเจ้าของมือนั้นจะเกิดความร้อนใจ อยู่ด้วยเสมอโดยไม่มีเหตุผล ข้อที่4กไก่เส้นวาสนานี้เกิดขึ้น ภายในโค้ชชีวิตเส้นวาสนานี้เกิดขึ้นภายในร้อนรนเจ้าของมือนั้นจะต้องเกิดความร้อนที่ ขึ้นสมองจัดอยู่เสมอ หรือมีอาการคลุ้มคลั่งอยู่เสมอผู้ที่มีเส้นนี้ความร้อนใจมักจะไม่มีที่สิ้นสุดไปเลยก็ได้ หรือไม่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเจ้าของมือจะต้องทำให้กลุ้มใจเสมอเส้นวาสนานี้เกิดขึ้นจากที่ใดก็ตามแต่ถ้าเส้นวาสนานี้พุ่งเข้าตรงเข้าช่องผิดหวังเรื่องนั้นจะต้องผิดหวังอยู่เรื่อยๆถ้าเส้นวาสนานี้เข้าช่องผิดหวังเป็นเส้นใหญ่ไม่ว่าเรื่องใดๆที่เขียนไว้บนมือข้างนั้นได้รับความผิดหวังไปหมดทั้งสิ้น ข้อที่4ขอไข่เส้นวาสนานี้เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตเป็นเส้นสั้นๆหมายถึงว่า กิจการที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเส้นวาสนานั้น ที่เกิดขึ้นการกระทำนั้นเป็นการชั่วคราวชั่วครั้งเช่นอย่างกับพวกก่อสร้างเมื่อก่อสร้างที่นี่แล้วก็อาจจะ ก็ไปก่อสร้างที่อื่นเป็นต้นเท่าที่บรรยายในนี้เชื่อว่าผู้ ศึกษาจะเข้าใจเกี่ยวกับเส้นวาสนาได้อย่างแน่นอนแต่จะรู้ให้ละเอียดลึกซึ้งจะให้รู้ละเอียดว่าที่กล่าวมาจะต้องเรียนในบทที่ว่าด้วยเส้นสมองล้วนๆอีกครั้งหนึ่ง จบพระเส้นวาสนา